ประโยคคำถามที่ถูกถามมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก แฝงไปด้วยความสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้ ว่าจริงๆแล้วเรามีเป้าหมายในชีวิตอะไร บางคนก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม หรืออีก 5 ปีข้างหน้าเรากำลังทำอะไร แต่สำหรับบางคนได้แต่มองความสำเร็จของคนอื่น แล้วอยากไปยืนจุดนั้นบ้าง อยากมีเป้าหมายในชีวิตที่ประสบความสำเร็จทางด้านครอบครัว ด้านการทำงานเหมือนคนอื่นบ้างแต่จริงๆแล้วชีวิตที่ประสบความสำเร็จเพียงแค่เริ่มต้นจากรอบตัวของเราเอง ไม่ว่าจากการทำงานที่เราทำอยู่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เพราะการประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งวันนี้ผมได้เอา 4 เทคนิคที่ทำให้คุณได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเองอีกครั้ง ว่าเรายังขาดอะไรไปหรือเปล่า อยากจะประสบความสำเร็จต้องเริ่มจากอะไรบ้าง 1. รักในสิ่งที่ทำคุณเคยคิดบ้างไหมว่าการตื่นขึ้นมาในแต่ละวัน ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร บางวันขี้เกียจตื่นนอนไปทำงาน ต้องนั่งทำงานหน้าคอมเหมือนทุกๆวันอีกหรือเปล่า หรือต้องเจองานเอกสารที่มากมายก่ายกองที่รอถล่มใส่ตัวคุณ ไม่เคยได้ใช้ชีวิตที่อยากจะทำสักที บางทีการหางานที่เรารัก ที่สามารถจะทุ่มเทชีวิตและพลังกายได้อย่างเต็มที่ก็ยากมาก แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ หลายๆอย่างแม้งานที่ทำอยู่ คุณจะบอกว่าเป็นงานที่ดี มีความก้าวหน้า แถมเพื่อนร่วมงานโอเค จะให้ลาออกไปทำงานอื่นเลยก็คงไม่ดียอมทนตื่นนอนแล้วขี้เกียจไปทำงาน ยังดีกว่าตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไร แต่ก็ยังรู้สึกอึดอัดกับเนื้องานที่ทำเหมือนอยู่ไปวันๆทำงานเสร็จกลับบ้านนอน ไม่รู้สึกถึงการอยากอยู่เพื่อพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้า หรือหาความท้าทายอื่นๆ แต่วิธีที่เราจะพูดถึงในที่นี้ก็คือ การรักในสิ่งที่ทำการที่เราศรัทธาและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำมองข้อดีของงานที่ทำอยู่ ว่ามีข้อดีอะไรบ้างอย่างเช่นงานนี้ทำเป็นงานเอกสาร ส่วนตัวไม่ชอบทำเพราะมีแต่ตัวหนังสือ ต้องนั่งตาลายมองทุกตัวอักษร แต่ถ้าให้มองข้อดีของมันก็คือ ช่วยทำให้เรามีทักษะที่ละเอียดรอบคอบมากขึ้น เก็บรายละเอียดได้ดี ฝึกให้เรามีความสังเกตมากขึ้น จริงๆไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตาม ทุกงานจะมีข้อดีแฝงอยู่เสมอ แต่ที่เรามองข้อเสีย เพราะส่วนใหญ่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆ จนเราลืมมองจุดที่เป็นแง่บวกให้มากขึ้นถ้าเราสามารถหาข้อดี รักในสิ่งที่ทำ เต็มใจ enjoy กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คุณก็สามารถเรียนรู้ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เป้าหมายคือการประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายๆอีกด้วย 2. ขยันมุ่งมั่นทุ่มเท เคยเป็นไหมกับการพยายามทำอะไรสักอย่างให้เสร็จตามที่คาดการไว้ แล้วทำไม่ได้ หรือคิดว่าจะทำแต่ก็ดันไม่ลงมือทำสักที อย่างการอ่านหนังสือ หลายคนจะเคยรู้สึกได้นะครับว่าอ่านเท่าไหร่ก็ยังไม่จบสักที บางครั้งอ่านไปก็จะหลับตาจะปิดอยู่ตลอด ยิ่งกว่ายานอนหลับ บางคนไม่ได้เป็นเรื่องการอ่านหนังสือ แต่เป็นเรื่องการลงเรียนคอร์สออนไลน์ ช่วงแรกๆมีไฟมีฝันว่าตัวเองต้องหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อเอาไว้ใช้เป็นทักษะติดตัว แน่นอนว่าก็ทำไม่สำเร็จคอร์สหมดอายุไปซะก่อนไม่ต่างอะไรกับคนที่ชอบตุนหนังสือเยอะๆแล้วบอกว่าค่อยทยอยอ่านแต่ก็ไม่ได้อ่านสักทีจริงๆปัจจัยที่จะทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิตและสามารถประสบความสำเร็จได้ก็คือความขยันพยายามทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังแข็งใจทำในสิ่งที่เราทำอยู่ไม่เทงานไปก่อนเพราะเมื่อเราตั้งใจทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าด้วยความมุ่งมั่นแม้จะไม่รู้ก็ตามว่าสิ่งไหนทำนั้นถูกจุดถูกที่ 100% แค่มีความเพียรไม่ย่อท้อสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั่นเอง 3. ฝึกการโฟกัสเพิ่มความ productive ในชีวิตการทำงานแต่ละวันที่หลายคนต้องเจอกับปัญหาเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่หัวหน้างานที่คอยใช้ให้ช่วยงานอื่นๆจนไม่มีเวลาโฟกัสงานของตัวเองบางทีก็ใช้ให้ไปทำอะไรที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่องานเลยแต่ที่ฟังมามันก็เป็นเหตุผลที่ไม่ได้เกิดจากตัวเราใช่ไหมครับจริงๆแล้วอันนี้ถ้าเราบริหารจัดการชีวิตดีๆเราก็จะมีความสุขที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกับชีวิตมีสีสันมากขึ้นแต่กลับกันถ้าบางคนรู้ทั้งรู้นะครับว่ามีงานอยู่ในมือที่ต้องรับผิดชอบได้มอบหมายจากหัวหน้ามาต้องทำให้เสร็จเพื่อจะได้ส่งต่องานให้กับฝ่ายอื่นได้แต่ดันเอาเวลาที่ต้องทำมัวแต่ไปสนใจเรื่องที่ไม่ใช่งานหลักเช่นเพื่อนส่งทริปเที่ยวญี่ปุ่นราคาไฟไหม้มาให้แทนที่เราจะเก็บไว้ดูตอนหลังเลิกงานใช่ไหมครับมั่นใจเลยว่า90%ทุกคนนะครับจะตกเป็นเหยื่อการตลาดกับคำว่าไฟไหม้หันความสนใจไปให้กับเจ้าทริปญี่ปุ่นอย่างแน่นอนหรือแม้แต่บางทีเพื่อนในที่ทำงานชวนแวบออกไปซื้อชานมไข่มุกลนไฟเจ้าดังสุดท้ายหายไปสักพักใหญ่เพราะมัวแต่เพลินกับอาหารอยู่จนหมดเวลาทำงานบางทีเหตุการณ์พวกนี้มักจะทำให้เราหลุดโฟกัสกับงานหรือบางคนไม่สามารถจดจ่อกับงานได้เลยแล้วพยายามโทษสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการตั้งใจมีโฟกัสกับสิ่งที่ทำก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ที่ยกตัวอย่างมาข้างบนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตเองนี่นะครับเรื่องเล็กๆที่เราทำจนมันคุ้นชินจนสุดท้ายแล้วพอเราไม่มีโฟกัสกับมันตอนได้รับงานไซส์บิ๊กเบิ้มมาก็ทำไม่ได้อาจจะทำสำเร็จแต่คุณภาพไม่ดีการที่เรามีความตั้งใจจดจ่อรับผิดชอบมีเทคนิคเริ่มต้นง่ายๆในชีวิตที่เริ่มต้นได้ทุกวันแค่คุณตื่นมาตอนเช้าแค่นั้นครับฟังดูง่ายใช่ไหมครับไหนลองถามตัวคุณสิว่าเมื่อเช้าได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกคุณลุกขึ้นมาทันทีเลยหรือเปล่าเห็นไหมครับเพียงแค่การตื่นนอนมันแฝงไปด้วยความตั้งใจตื่นตัวถ้าเราตื่นมาได้โดยไม่ผล็อยหลับไปอีกสักรอบก่อนจริงๆมันมีกฎในการทำอะไรในช่วงเวลาเสี้ยววินาทีนั่นคือกฎ5วิครับที่คุณเมล โรบินส์ได้พูดในบนเวที TEDx Talk นะครับผมเป็นการที่เราคิดอะไรได้ก็ลงมือทำทันทีจะช่วยเสริมเรื่องการตัดสินใจให้กับเราได้นั่นเองครับเพราะการที่เราปล่อยความคิดให้ผ่านเลย5วินาทีมันจะมีชุดข้อมูลเหตุผลต่างๆนานาเข้ามาให้เราได้ขบคิดหักล้างความตั้งใจของเราที่จะทำไว้หรือว่าเรียกอีกอย่างนะครับ emergency brake นะครับหรือว่าเบรกฉุกเฉินเพราะฉะนั้นเราตัดสินใจทำอะไรก็ควรทำอย่างตั้งใจและลงมือทำมันทันทีก่อนที่จะเบรกฉุกเฉินในตัวคุณจะเริ่มนำเหตุผล108 พัน 9เข้ามาในหัวพยายามจดจ่อโฟกัสกับสิ่งที่ทำแล้วทำมันให้สำเร็จเพียงแค่นี้ความฝันหรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน มาถึงข้อสุดท้ายนะครับทุกคนน่าจะเคยผ่านเหตุการณ์การทำงานที่มีข้อมูลถาถม หรือข้อมูลเยอะมาพร้อมๆกัน แต่เราจะเลือกใช้งานอันไหน หรือแม้แต่จะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลชิ้นนี้จะมีประโยชน์กับเราจริงๆ เพราะบางทีก้อนข้อมูลที่เราได้มาดูจากเนื้อหาก็ค่อนข้างดี ถ้าอ่านไปเรื่อยๆ ก็ถึงกับเอามือทาบอกว่าทั้งหมดคือ fake information หรือบางทีเป็นการเขียนขึ้นผ่านอารมณ์ของผู้เขียนเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อ 4 นี่คือการฝึกใช้ critical thinking นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าการคิดเชิงวิพากษ์ให้มากขึ้นจะเป็นกระบวนการคิดในรูปแบบที่ใช้การสร้างและประเมินข้อสรุปจากหลักฐานหรือสถานการณ์ตามความเป็นจริง ถ้ามองอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการทบทวนในสิ่งที่ได้คิดได้ทำมา จะเป็นการตัดสินใจโดยผ่านการใช้หลักการเหตุและผลในการตัดสินใจเชื่อบางอย่าง หรือแม้แต่การใช้หลักฐานอ้างอิง โดยจะไม่เอาอารมณ์หรืออีโก้และอคติเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจ แต่ถ้าใครอยากเริ่มฝึกก็ลองพยายามฝึกแบบ basic จากการไม่เชื่ออะไรง่ายๆ และให้พยายามทำตัวเป็นนักสืบที่คอยสืบหาความจริงในข้อที่บุคคลนั้นอ้างมา แม้แต่การพยายามฝึกตั้งคำถามก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ที่คุณสามารถพาตัวเองไปในทิศทางที่ถูกต้อง อย่างน้อยการใช้ critical thinking ก็มีอยู่ในตัวของคุณแล้วนั่นเอง แต่การที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ละคนก็นิยามแตกต่างกันไป บางคนบอกตัวเองว่าต้องมีเงินมากมาย บางคนบอกว่าต้องมีชื่อเสียงมากๆ บางคนบอกว่าต้องมีสุขภาพที่ดีสิถึงจะประสบความสำเร็จ แต่กับบางคนการประสบความสำเร็จเพียงแค่ตื่นมาทุกวันแล้วพบว่ามีความสุข พร้อมจะเจอสิ่งดีๆในชีวิตเพียงเท่านั้น แล้วคุณล่ะ เป้าหมายปลายทางของการประสบความสำเร็จในชีวิตคืออะไร สามารถติดตามข้อมูลดีๆ ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ไปพร้อมกันได้อีกที่ เกลานิสัยอันตราย